ตามที่จริงงวดก่อนมันก็เพิ่นก็บอก สอง สองสี่เก้านั่นล่ะ แต่ว่าข้อยบ่ได้บอกซุมเจ้าซื่อซื่อ
ครับผมสวัสดีสวัสดีอีกครั้งครับผม เอฟ ซี ครับผมตามแนวทางของปู่งิ้วดำครับ เอฟ ซี ครับผม งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เพิ่นไปเขาธกสก่อนก็เลย แห่งว่า รัฐบาลไทยเฮา นะครับเนาะ ก็ คือกันล่ะครับ เอฟ ซี ครับผม นะว่าเพิ่นไปทางธกสพุ่นว่าสั่นครับ เอฟ ซี ผม ช่วยชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับ <laughs> ไปทางปุ่นครับ เอฟ ซี ครับผมตามแนวทางนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมก่อนที่เข้าไปชมคลิปเนาะ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับมักกะจัดขัดกับพาน กันมักกันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม แนวทางของปู่งิ้วดำวันนี้เพิ่นมาบอกตัวใด กุมารทองหัวจุก เพิ่นแล่นเหรียญห้องบอกไปเนาะครับเนาะไปฟังอาจารย์เพิ่นสิบอกสู่ฟังครับผม อะไร เอา ครับ เออโอ้โหเย็นเย็นเนาะมื้อนี้ เออ
สวย
อืม <laughs> ครับผม อืม เพิ่นบ่ตัวดอกเพิ่นก็บอกถืออยู่ นะบอก เพิ่นบอกถืออยู่ครับ เอฟ ซี ครับผม สำหรับปู่งิ้วดำวันนี้ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี บอกให้ตามทั่วประเทศ นะครับเนาะ อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อว่าสันว่า
ไปกับติดบุญติดงานอยู่
เออเออบางหันติดบุญติดงานอยู่ก็เลยบ่ได้มาครับ
อืม
อืม
มื้อนี้ก็เลยได้มาพอหอดมาถึงแล้วเนาะครับเนาะ บ่เป็นเฮจนๆอยู่บ่ป่านนี้ <laughs> มาหอดมาถึงแล้วครับ เอฟซีครับ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดไปออกข้อกสก่อนเนาะอาจารย์เนาะวันบ่หันเนาะ
อืม
จักแม่นบุเพิ่นบอกข้อยว่าจั่งซั้นเดะ แต่ว่าข้อย บ่ได้เงินเดี๋ยวนี้
โอ้
โอ
เขาบ่ให้
้
เขาบ่จ่ายข้อย
โอ
อ้าว้เป็นไงเนาะเนาะ
โอ้เป็นจังไดล่ะครับบัดนี้
อืม
อืม
มันท่อง
เออ
ไปบ่ฮอดรัฐบาลไทย
เออ
เนาะ
เออ
เพราะว่าขั้นไปฮอดรัฐบาลไทยก็ดีเฮ้
อ๋อไปเห็นธนาคารก่อนก็แวะก่อนเลย
เออเฮ้ตึมตัวว่าหันเลขตัวเดียวเนาะเลขเม็ดเดียวเนาะ
เออ เออ
อ่าเลขเม็ดเดียวถือว่า
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวอืม
อืม
เห็นว่า
มันท่องงวดก่อนมันหาศูนย์เนาะ
อืมเมื่อก่อนก็หาศูนย์เม็ดเดียว
หาศูนย์ อ่าเม็ดเดียวตรงๆเลย
อืม งวดที่ผ่านมาก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียว อืม โอ้ อืม ปูเอ้าปู่งิ้วดำเพิ่นก็มาสามคนน่ะนี่
ฮะ
ปู่งิ้วดำเพิ่นมาสามคนเพิ่นให้เจ็ดสามบ่แม่นติ
อ่ะ
โอ้โอ้มันก่อนหมดก่อนพุ่นเนาะโอ้มันเป็นสามเจ็ดเจ็ด สามเจ็ดสามอืมมามาบางหันเพิ่นเพิ่นมาให้ตัวนึงเป็นของ กุมารทองหัวจุก
อืม
อ่าเพิ่นมาให้ไว้ครับ เอฟ ซี ครับ อืม งวดนี้เพิ่นมาแล้วบ่อาจารย์
ตามที่จริงงวดก่อนมันก็เพิ่นก็บอก สองสองสี่เก้านั่นล่ะแต่ว่าข้อยบ่ได้บอกซุมเจ้าซื่อ
เอา สองสี่เก้า
สองสี่เก้ามื้อเจ้าทักมาข้อยบ่ได้ส่งไปบอกเพราะว่า
นั่นแหละผมทักมาหาอาจารย์
ยากเฮ็ดงานอยู่
โอ้ค่างานอยู่
เอา
อืม
เอาก็เขาเออตัวน่ะ
อืม
สองสี่เก้าอะ
ก็เขา
อันปู่งิ้วดำบ่ปู่มาบอก
เก้าสี่แล้ว
กุมารทองตัวน้อยน้อยมาบอกสองสี่เก้าแล้ว
โอ้
อ๋อ
มันเข้าแต่สี่เก้านะสองบ่เข้า
ย
เออ
เอาเขาจะสี่เก้าเก้าสี่
อืม
โอ
แม่น้
เลขออกแปดเอ่อเก้าสี่
เออ
อืม
โอ้อาจารย์ก็บ่อ่านอ่านอยู่แต่ว่าบ่ตอบผมเนาะ
อ่านอยู่บ่ได้ตอบเพราะว่าอั่น
อืม
ยากเฮ็ดนำอันนี้อยู่เฮ็ดอัน
อื
อ๋อก็กำลังสิเริ่มอัน
ม
เริ่มงาน
เอ่อ เริ่มงานเนาะครับเนาะก็สิสิยากคือว่านั่นล่ะ
เอาก็แสดงว่าเขาตัวนี้
เข้าแล้วอืม
เขาอยู่
อืม
สองเก้าสี่สองสี่เก้าน่ะ
เขาบ่จ่ายข้อยยังว่าสองหมื่น
โอ
โอ้
้
ย อืมอืมอ้าว
แต่ว่าซื้อในอันนั้นดอกเขาบ่จ่ายนะ
อืมครับผมอืม
ยังว่าใจร้ายอยู่นะ
อืม
<chuckles> อืม
โอ้
อืม
เกือบเป็นสามตัวแตกตัวนี้
บ่ได้เงินเลยยังว่า
เออเกือบเป็นสามตัวแตกนี่อืม
อันนี้ว่างหันมันก็มันก็บอกอยู่ว่าหนึ่ง หนึ่ง สามสี่มันว่าจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ
งวดต่อมานี่
งวดนี้บ่ครับ
วันนี้
งวดวันที่สิบหกมีนานี่
แม่น
อืม
กุมารทองคือเก่าบ่อาจารย์
แม่น มันฝันฝันบอกมันมาบอกข้างหลังอะ
ฮะ
นอนปิ่นหลังใส่มัน
ครับ
อืม
มันก็บอกว่า หนึ่งสามสี่มันว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้
สามตัวด้วยมา
อืม งวดนี้บอกสามตัว อืม
อืมว่า
โอ้ มันมาเกินเกินบัดปู่ปู่เพิ่นออกมาหาบ่ครับ
บ่เพิ่นไปหาแต่อีกพระเจ้าอาวาส
ปู่งิ้วดำ
อ๋อ
อืม
ไปหาไปหาเจ้าอาวาส
แม่น
งวดนี้บ่ครับ
แม่น
เพิ่นไปว่าไงอาจารย์เพิ่นไปบอกแนวทางบ่
จักเจ้าอาวาสเพิ่นบ่เว้าสู่ฟัง
<laughs> เออมีแต่ว่าไปหา
อืมไปหาเพิ่นมาหาอยู่ตั่วว่าซั้นเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้เพิ่นอยากได้หยังน้อบาดนี้เนาะ
อืม
โอ้ปู่งิ้วดำไปหาเจ้าอาวาส
เขาไปหาเพิ่น แม่น
แต่กุมารทองมาหาอาจารย์
มันก็อยู่หั้น
โอ้ก็
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ก็อยู่นี่
เล่นอยู่กุฏหั่นติ
<laughs> อยู่หั้นอืมแม่น
โอ
มันมาอ้ยู่แล้ว
โอ้เพิ่นอยู่แล้ว
อืมมาอยู่แล้ว
ได้กินน้ำแล้ว
แม่น
โอ้
บอกตัวนี้ล่ะ แต่ว่าก็จักสิว่าจั่งใดเนาะมันก็อันนั้น
ครับ
ห่าฮอดมื้อมันก็สิบอกอีกปฐมใหม่ก็บ่จัก
คือจังว่าหันติอาจารย์
อืม
แม่น
เพราะงวดงวดว่าหันน่ะให้ไว้เจ็ดศูนย์
อืม เออ
อืม
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะ
อืม
แต่มาโค้งสุดท้ายให้สองสี่เก้า
อืม
โอ้มาเรียนเรียนอยู่มันก็มั่นใจเก็ตศูนย์เพิ่นพุ่นเนาะเพิ่นหัวเราะพร้อมเพิ่นแล่นเล่นพร้อมเนาะ
อืม
อืม
ก็ก็ซื้อไปเบิดล่ะเทิงฮานอยก็บ่ได้
เออ <laughs>
เทิงอันนั้นก็บ่ได้เขา
อืมครับ
หลุดไปเลยติ
แม่นเทิงไทยเทิง
อืม
อืม
นั่นน่ะเขาก็บ่จ่ายข้อยจักคน
โอ
ข้อย้ก็ได้แต่สี่เก้าได้ห้าพันหนึ่ง
โอ
โอ้
ครับผม
้
อืม
เพราะว่าตัวนี้ข้อยซื้อน้อยนะข้อย
อ่า
ก็สี่เก้าก็ซื้อคือกันล่ะแต่ว่ามันหั้งอีกอันหนึ่งอะนะซื้ออีกเจ้ามือหนึ่งซี้นะ
อืม ครับผม อืม
ทุ่มหลายอยู่แต่เขาก็บ่จ่ายจั่งซี้นะ
อืม อืม
อ่าอ่า
เขาปิดหนีเลยเขาหนีจาก
โอ้
โอ้
เลย
<laughs> ไปอาลาดเลย
เออ
อ่าขอลาจากได้เตี้ย
เออ เออ
แม่น
คือจนจนนี่เอ่อจนมือหนีพุ่นตัวนี้
เออ
จั่งใดถูกซุงวดมั้งเขาเลยก็เลยหนี
โอ
โอ้ถือ้ทุกงวดเขาเลยหนีเลย
แม่น
ป๊าด
ตั้งแต่ปีใหม่มาข้อยก็ถูกมาทุกงวดนั่นล่ะ
เออเออแม่นครับ
โอ้ อืม
บ่ได้ขี้ตั๋วดอกแต่ว่าเว้าอีหลีนั่นล่ะ
อืม ครับ อืม
อืม
ครั้งที่สี่เขาเลยบ่จ่ายเขาเลยหนีเลย
โอ้
บ่ได้แท้เพิ่นให้ถืออยู่แต่ว่าบ่ได้เงินคือเก่า
เออ
บ่ได้เงิน
เออคือ
อ๋อ
เจ้ามือหนี
เจ้ามือเก่งเลยจะไป
เออ เดี๋ยวเออ
ยกมือยกธงขาว
เออ เออถือลายจนจะมือเก่ง
เออ
เออโอ้
แต่งวดนี้จักสิว่าจั่งใด
โอ้อันนี้ อันนี้ให้มาตั้งแต่ตรงวดเลยบ่อาจารย์
ให้หว่างหั้น
พูดพูดนี่ ฮะ
หว่างว่าอั่นหว่างคุยหว่างบุญมื้อบุญนั่น
เออบุญว่า
อ๋อ
มื้อบุญวันที่แปดที่เก้าหั้น
ครับ
อืม
พระหลายหลายก็มาแล่นเล่นอยู่ในกุฏิคือเก่าหั้นล่ะ
อ๋อ้
โอ
ก็ว่าหนึ่งสามสี่มันก็ว่าไปจั่งซี้ของมันล่ะ
อืม
อ้อ
แต่ว่าจักมันสิไปลงไสเด้อบาดนี้
อาบ่บ่บ่รู้จักเลยติบัดนี้
<laughs> อืม
อืม
ติ
อืมอืม เอฟ ซี ก็ไปทางใดมักทางใดก็ไปก่อนก็ได้เนาะ
อืมอืมหนึ่งสามสี่
อืมหนึ่งสามสี่ตัวเดียว
อืมอืมอืมโอ้แต่ว่างวดนี้มาให้โอ้งวดก่อนนั่นน่ะก็ให้ศูนย์ห้าศูนย์เนาะ
เออเออ
ก็ให้ศูนย์ห้าศูนย์อยู่
อืม
ออกห้าศูนย์
อืมอืมเอออันนี้บ้านใส่น้อยเนาะ
อืมมาให้แล้วก็แล้วเลยแม่นบ่อาจารย์
แม่น
ก็บ่อันนั้นอีก
ก็เว้าอยู่นี่ติล่ะครับ
เว้าอยู่นี่ล่ะมื้อบุญนั่น
มื้อบุญเลย
มื้อบุญวันที่แปดวันที่เก้าคืนวันที่แปด
ครับ
อืมอืมเพิ่นเพิ่นได้ยินเบิดทุกคนบ่หรือได้ยินแต่อาจารย์ผู้เดียว
บ่พระอยู่หั้นนอนอยู่นำกันนั่นล่ะแต่ว่านอนหลับหั้นล่ะ
อืม
กลางคืนล่ะคืนวันที่แปดนะ
อ๋อครับ
อืม
เพิ่นบ่หัวเราะอีกคือเก่าบ่ครับ
บ่เดะล่ะเห็นแต่เด่หน้ามาคืออ้าปากกว้างกว้างคือผีคือจั่งสิกินหัวคนนี่
โว้ว
โอ้อาปากกว้าง
อืม จนข้อยสะเดิดเนาะ
โอ้
โอ้โหเพิ่นเห็นสิบ่แล่น
แม่นล่ะ คันแม่นคนอีหลีก็สิแม่นข้อยสะเดิดตื่นขึ้นมาขนลุกยาบยาบ
โอ้หลอกคักหลอกแน่เจ้นี่
หลอกตัวนี้ เอ้า มันตั๋วอีกบ่ซั้นดอก
อืม
อืมก็บ่ตัวดอกแต่ว่าเพิ่นให้ว่าหันไปออกก่อนซะเนาะออกของเพิ่นอยู่แหละเนาะ
อืม เออออกของเพิ่นอยู่
ออกของเพิ่นอยู่
อืม
แต่โค้งสุดท้ายเพิ่นก็มาลำให้อยู่เด้ล่ะ
เออ
เพิ่นก็มาอันนั่นให้อยู่เก้าสี่สี่เก้าหนึ่งสามสี่
อืม
อืม
หนึ่งสามสี่แล้วพี่น้องเด้อเม็ดเดียว
อืมกุมารทองหัวจุกเลยครับ แต่ว่าปู่งิ้วดำเพิ่นไปหาตั้งแต่อาจารย์ใหญ่ว่าซั่น
อืม
อืมอืมแต่เพิ่นก็สิมาบอกคือเก่าล่ะเนาะ
สิมาอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าทันได้ฮอด ทันได้ใกล้มื้อซื่อซื่อ
ครับ
อืมให้สามตัวพี่น้องเนาะสามตัวเม็ดเดียวหนึ่งสามสี่ให้พี่น้องไป
ครับ ตัด
สลับเอาให้ตัดเอาบ่
ครับตัดเอาเนาะอืม
เนาะเพราะว่าเลขหางเดียวนึง
แม่น
อืมบ่มีหยังหลายเลยพี่น้องอ่ะคือเบื้องต้นเนาะ
อืมเบื้องต้นเดี๋ยวสิมาตามสามตัวให้ต้นตามน้ำปู่งิ้วดำ
อ่า
อืม
อ่าเพิ่นฝากไว้
แม่นอืม
<laughs>
เพราะว่าปู่งิ้วดำบ่ได้ได้เด้
อืมเวลาหาเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงเนาะกุมารทองนี่ก็ได้
เออ แม่น
อืมโอ้เอาพี่น้องเนาะ
ครับ
อ่ะจะไปจังไดก็ไปได้เด้อพี่น้องเด้อ
เออ ไปได้ครับ เอฟ ซี ครับผมอืมเฮามักเอาไปก่อนก็ได้อาจารย์ว่าเพิ่นไปเบิดทุกทางอืมเพิ่นหนึ่งได้นะ
โอ้ทักมาอยู่อ่าโค้งสุดท้ายอาจารย์ก็ย้านพ้องยากงานบ่อยากมากวนเนาะ
อืมแม่นนั่นแหละ
อ่านอยู่แต่ว่าบ่ได้ตอบ
อ่าๆแม่นครับ
อ่าแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม
เอาเบื้องต้นเด้อพี่น้องเด้อน้องกุมารทองมาให้แบบนี้แหละ
อืม
อ่าอ้าปากกว้างๆว่าซั่นเด้อพี่น้อง
อืมจนตกใจเลย
เออ เป็นพยาน
<laughs>
อืมมันรอคักโพดคันสิว่าซั่นเนาะ
อืมเพิ่นก็มาหานั่นแหละนึกว่าเพิ่นก็บ่ได้หลอกดอก
ไปต่อครับผม
เพิ่นเพิ่นเป็นเพิ่นเพิ่นเป็นคนทรงนั้นบ่อาจารย์
แม่น
อืม
เป็นตาย้านอยู่ อยู่นำ
อืมอืมอยู่นำก็คิดย้านคือกันอยู่
ย้านแหล้วเนาะมันบ่คือหมู่
อืม
อันบ่อ่า
อืมครับผม
ผิดวิสัยอยู่เนาะ
แม่น
อืม
อืม